จากวันที่พากเพียรสู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ ประจำปีการศึกษา 2564
ชั่วชีวิต
นางนวลจันทร์กระเบื้องเก่า ครูชำนาญการพิเศษ
ซาบซึ้งไม่รู้วันวายตราบชั่วดินฟ้ามาลาย
ประวัติส่วนตัวเกิดวันที่
ไม่เสื่อมคลายใจรัก
5 มกราคม 2504 การศึกษาสำเร็จตามหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาชั้นสูงจากวิทยาลัยครูอุดรธานี
เคยสร้างสรรค์เคยอยู่ร่วมกัน
ประวัติรับราชการวันที่
สายจิตสัมพันธ์จนวันจากไป
15 สิงหาคม 2526 ตำแหน่งครูระดับ 2 เริ่มต้นตั้งแต่เงินเดือน 2,205 บาท ที่โรงเรียนดงยางวังโตนวิทยา
คร่ำครวญเฝ้าหวนอะไร
ปี พ. ศ. 2532 ศึกษาด้วยตนเองจนจบปริญญาตรีที่วิทยาลัยครูอุดรธานี ปี พ.ศ. 2553 ได้ตำแหน่งวิทยฐานะชำนาญการพิเศษจนถึงปัจจุบัน
ฝากใจ
ผลงานสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนดงยางวังโตนวิทยา เป็นตัวแทนเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 1 นำนักเรียนไปแข่งขันทักษะวิชาการในงานศิลปหัตถกรรมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ดังนี้ ปี พ.ศ. 2558 กิจกรรมประดิษฐ์พานพุ่มสักการะระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองที่จังหวัดสุรินทร์ 2 ปี พ.ศ. 2561 กิจกรรมประดิษฐ์พานบายศรีปากชามระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองที่จังหวัดบุรีรัมย์ 3 ปี พ.ศ. 2562 กิจกรรมประดิษฐ์พานพุ่มสักการะระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองแดงที่จังหวัดศรีสะเกษ รวมเกษียณอายุราชการ 38 ปี 15 วัน
ไม่ลืมนิรันดร์ เกษียณอายุบรรลุภารกิจใหญ่ ยิ่งคิดยิ่งภาคภูมิใจ ก้าวสู่วัยพักผ่อนชีวิต จากจรจำลา น้ำตาหลั่งลินไหลปรี ชั่วชีวิตนี้ ไม่มีวันลืมเลือนไป ชั่วชีวิตหนึ่ง คิดถึงความหลังผ่านมา อกเอ่ยใครจะรู้ว่า วันเวลาเป็นเพื่อนปลอบใจ มาเยี่ยมมาเยี่ยมมาเยือน อย่าเลือนอย่าร้างห่างไป ถึงอยู่แสนไกล ขอฝากดวงใจไม่ลืมนิรันดร์ เยี่ยมมา